เราก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ JPK Channel นะฮะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Dead Space นะใน part ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ เอาเป็นว่าลืมๆไปเถอะฮะท่านผู้ชมเรามาต่อกันเลยนะฮะจาก part ที่แล้วนะฮะที่เรา มายิงอุกกาบาตนะฮะ โอเคเราดูแผนที่นะฮะว่าเราต้องไปทางสถานีนะฮะท่านผู้ชม โอเค เปิดประตูเลยแล้วกัน
Entering vacuum.
วิ่งไปครับ
Entering zero gravity.
วิ่งไปฮะอย่าได้หยุดนะฮะดีที่ไม่มีอุกกาบาตหล่นลงมานะฮะ เฮ้ยมีหนึ่งตัวอุ้ย หนึ่งตัวยังไง หลบไปหลบไปวิ่งหลบไป โอเคข้างหน้ายังมีหนึ่งตัวฮะ วิ่งไปฮะอย่าได้สนใจครับท่านผู้ชม เพราะว่ามีออกซิเจนอยู่นะฮะท่านผู้ชมตอนนี้อยู่48 48วินะฮะ45วิ เราต้องวิ่งไปถึงฝั่งนู้นนะฮะไม่งั้นเราจะตายกลางอวกาศได้นะท่านผู้ชม โอเควิ่งไปฮะต่อไปเรื่อยๆฮะ อย่าได้ไปสนใจพวกริ้วล้อเลยฮะท่านผู้ชม โอเค วิ่งไปครับ ออกซิเจนเหลือ 27% นะฮะ ใกล้ถึงแล้วเปิดประตูเร็ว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 อย่าให้มาตามมาอย่าให้ตามมา โอเค รอดแล้วฮะ
Exiting zero gravity.
ออกจาก zero gravity นะฮะ ออกจากห้วงอวกาศแล้ว โอเคออกซิเจนกลับมาปกติเหมือนเดิมฮะท่านผู้ชม
Exiting vacuum.
เอาละ เราไปกันต่อนะฮะ reload กระสุนให้พร้อมครับ โอเคข้างหน้าไม่มีอะไรนะ
Wait!
เฮ้ยตกใจ
Isaac Hammond. You're not going to believe this.
มา บ่นอะไรตอนนี้วะเนี่ย
Oxygen levels are falling. Something's poisoning hydroponics air production, and whatever it is, it's filling the deck up with that organic stuff.
ปล่อยมันบ่นไปฮะท่านผู้ชม
We're not going to have any air to breathe soon. But if I understand these lab reports correctly, I think I can make a poison to destroy it. Head to medical. It should have everything you need.
Will this never end? Isaac, get to medical and mix together whatever Kendra's come up with.
ขอดู quest ก่อนนะฮะ ไปที่สถานีนะฮะท่านผู้ ชม
I'm heading to hydroponics. If I can slow it down, that might keep us breathing long enough to fight it.
จบยัง จบแล้ว โอเคกูจะได้ไปต่อ นะ กดลิฟต์ลงไปฮะ ฮะ เตรียมตัวให้พร้อมเตรียมกระสุนให้พร้อมนะฮะ โอ้ ทางยาวอีกแล้วอ่ะ ไม่รู้อย่าโผล่มานะอย่านะ โอเคเปิดประตูมาครับ โอเคไปทางนั้นนะฮะ เก็บของก่อนเฮ้ย เสียงอะไรวะ โอเค ไปทางนั้นนะฮะ ทางขวาไม่มีอะไรนะครับ ค่อยๆเดินไปฮะ เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอะ เฮ้ย ตัวอะไรวะเฮ้ยโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ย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  อะไรวะน่ะเฮ้ยโอ้ ยิงทิ้งแม่งเลย ต้อง burn โอ้ยโอ้ย ไปไหนแล้ววะน่ะ burn burn ไป burn ไป burn ไปตายไหมตายไหม ตายต้องตายตายอยู่แล้วล่ะ ยังไงยังไง burn อีกรอบหนึ่ง ตายยัง โอเคตายสนิทเรียบร้อย ไม่ฟื้นกลับมากระทืบอีกหนึ่งทีฮะ โอเค reload กระสุน ไปชั้นต่อไปนะฮะท่านผู้ชม ไปชั้นที่2โอเคชั้นที่2อย่า jump scare นะ โอเคขอดูแผนที่แป๊บนึงนะฮะ โอเคเราลงไปชั้นที่2ถูกต้องสำหรับถูกต้องนะฮะ ถึงแล้ว ตรงนี้ยังไงเอ่ย ก็ยังอุกกาบาตลงหล่นมาเหมือนเดิมนะฮะ อย่ามีตัวอะไรนะ โอเคเราไปต่อนะฮะ เดินผ่านประตูเข้าไปไปที่สถานี รถไฟนะฮะ มีร้านค้าครับ ตรงนู้นไม่มีอะไรครับ โอเค มาดูของกันนะ เลเวล3สูตร Contact Beam Force กัน โอเค ใน part ที่แล้วเราไปเก็บเลเวล chip card เลเวล3นะฮะ สูตรนะฮะ เดี๋ยวเราจะ ต้องซื้อ power node ด้วยฮะ โอเค อัปเกรดชุดเกราะเลเวล3นะฮะ ได้เวลาเปลี่ยน mobile suit แล้วฮะท่านผู้ชม นี่จากชุดเดิมฮะ ฮึบ โอ้อย่างกับ ไอรอนแมนนะฮะ ชอบแสงอ่ะ โอ้ โคตรเท่ เท่มากเลยนะท่านผู้ชม เท่อย่างจังหนับเลยฮะ สาวก็บิ้วจังเลยเว้ย ชุดเท่มาก โอเค เดี๋ยว ลืม เฮ้ย ยิงไป ยิงไป เปิดไอเทมนะฮะ เรามีของที่ต้องขายนะฮะ โอเค เมื่อกี้ลืมซื้อ power node นะฮะ ขายของก่อนครับ ขาย yes ลืมอีกแล้วกู มีอาวุธใหม่ด้วยนะฮะ 2 อัน Force Gun กับ Contact Beam นี่ไง ลืมซื้อ Power Node ได้อยู่ ไปต่อฮะ นั่นมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตัวที่2 ยังไง นี่ไง กระจุยไป รีโหลดกระสุนครับ เสียงก็บิ้วเหลือเกิน ซ้าย มีอะไรไหม ไม่มี ไปต่อครับ โอเค เคลียร์ เรียบร้อยครับ มาถึงสถานีเรียบร้อยนะฮะ chapter ที่ 4 complete ครับท่านผู้ชม เอาละเราจะไปต่อใน chapter ที่ 5 ฮะ แต่ก่อนอื่นต้อง save ก่อนนะฮะ save ให้เรียบร้อยครับ สถานีต่อไป ชิมุระเซ็นเตอร์ chapter ที่ 5 อู้ทำไมตรงนี้มันมืดนะ มันมืดนะอุ้ยตกใจ
Shit. Isaac, I can smell the contaminated air from here. It's spreading faster than I expected. I'm trying to isolate it, but it's not going to buy us much time.
อะไรอ่ะ
We have to get that thing off this ship.
ให้ไปแลบเหรอ
The chemicals you need are in the chemistry lab. I'll hack the door for you when you get there.
อ๋อ ภารกิจของเราต้องไปที่แลบนะฮะท่านผู้ชม ไปที่แลบใช่ไหม แต่ตอนนี้เราจะไม่ไปเราไปดูของในร้านค้าก่อนฮะไม่มีอะไรอัปเดตนะฮะคุณผู้ชม Ripper Flame Fuel Ripper Blade ปืนใบมีดเหรอ โคตรเท่ แล้วก็ Contact Beam ปืนเลเซอร์ โอเค เราไปต่อนะฮะ ใน part นี้ยาวๆไปนะฮะท่านผู้ชม ชุดก่อนแล้วก็มาอัพแล้วด้วยนะฮะ เปิดประตูไปฮะ มีอะไรไหม ไม่มี
You can't stand in the way of God's plan, the natural order. Are you blind like the rest?
หืม ใครมากระซิบหูเราเนี่ย แล้วไปต่อยังไงเนี่ย
Looks like someone has reprogrammed the door locks on this deck. And recently, too. I guess we're not alone here after all.
เหมือนว่าเพื่อน เรา
Someone doesn't want you in this part of the ship.
จะเปิดประตูให้ใช่ไหม ตรงนี้มีอะไรอ่ะ Life support ไปไงต่อเนี่ย อ๋อ นั่นไง นั่นไง มีประตูเปิดอยู่ ประตูเปิดอยู่นั่นนะฮะ ด้านโน้นก็ประตูปิดฮะ โอเค เข้าไปครับ โอ้โห โคตรมืด ต้องเดินต่อไปฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อีเด็กเวน อีเด็กเวน ลงไป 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 reload เล่นเกมนี้เหนื่อยทุกทีเลยนะท่านผู้ชม ว้า โอ้โห ต้องยิงเลี้ยงแบบ อย่างนี้เลย ต้องยิงอย่างนี้เลย ข้อหาทำให้ตกใจ โอเค ปืน plasma cutter ปืนกล โอเค ข้างหน้าไม่มีนะ ไม่มีอีกแล้วนะ เอาแค่2ตัวพอนะ พอนะ พอนะ อย่านะ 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 โอเค เดินเข้าไปครับ ขวา มันมี static charge ฮะ เอาละ เราต้องเข้าไปในห้องนี้ใช่ไหม ห้องนี้ไม่มีของนะครับ แต่ part ก่อนๆมันมีของไม่ใช่เหรอ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ ยังใช้ power node เหมือนเดิมนะฮะ อะไรตรงนั้นมีก้อนอะไรด้วยนะวะน่ะ เห็นไหมฮะท่านผู้ชมที่ชี้ไปฮะก้อนอะไรวะน่ะ โอเค เรามาดูการอัปเกรดอาวุธก่อนนะฮะ เราจะไปดูทางด้าน Plasma Cutter นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้อัพไป2จุดนะฮะ Capacity อัพไปเลย ความจุเดี๋ยวค่อยอัพ damage ทีหลังนะฮะท่านผู้ชม โอเคเราพร้อมแล้วเราพร้อมที่จะลุยแล้วนะท่านผู้ชม ลุยต่อไปเลยฮะ ถือ Plasma Cutter ฮะถือไว้นะฮะ อย่าชนนะเว้ย ขวาไม่มีอะไรฮะ ซ้าย เฮ้ยตัวอะไรวะ อุ้ย ตัวอะไรวะน่ะ ยิงไปก่อนนะยิงไปก่อน ตายไหมไม่ตาย ยิงไปอีกแล้ว ยิงโอ้ย เล่นกูเหรอเล่นกูเหรอฮะนี่ยิงทิ้งยิงทิ้ง มันฆ่ายังไงวะน่ะ หนีเปล่าโอ้ ตายเฉย What เริ่มใหม่เลยเวยเลย มาดูของที่ craft ก่อนนะฮะ อัปเกรดนะฮะไม่ใช่ craft Plasma Cutter เอาของบนโดดยังอยู่เลยนี่หว่า เอาไปว่าช่างมันเถอะ ปัญหาคือเราจะฆ่าไอ้ตัวนั้นยังไงนะฮะ ผมจะลองปืนไฟก่อนแล้วกันนะฮะ มันจะฆ่าได้ไหม โดยการวิ่งเข้าไปแล้วยิงใกล้ๆมันนะ ไม่ได้เว้ย วนอีกหนึ่งชุด ไม่ได้ โอ้โหโอ้โหพัดมาคัตเตอร์พัดมาคัตเตอร์เดี๋ยว นี่ยิงทิ้งก่อนยิงทิ้งก่อน ลองยิงที่หนวดดิเออได้อยู่ได้อยู่ ตัดหนวดมัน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  reload ก่อนฮะ โอ๊ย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  ยิงทิ้ง ตัดหนวดมันตัดหนวดมัน ตัดหนวดมัน ตายนะฮะ โอเค จุดอ่อนของ เกม Dead Space นี่คือของ monster ทุกตัวนะฮะน่าจะเป็นที่หนวดนะฮะท่านผู้ชมไม่หนวดก็แขนนะฮะ โอเคเข้าใจตามนี้แล้วกัน ขึ้นไปข้างบนฮะ เอาละ ข้างหน้า เราต้องสโลว์ฮะ มีอีกหนึ่งตัวไงนี่ไง ตียิงไปตีไปฮะ โอเคเราต้องสโลว์นะครับ ต้องสโลว์นะฮะท่านผู้ชม สโลว์ไป มีอีกไหม ไม่มีแล้วนะ โอเคตรงนี้มีที่ static recharge ฮะ สโลว์อีกครั้งหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม
You're close to the chemistry station. Once you get the chemicals, you're also going to need a DNA sample of the alien tissue. I'll search the records for one.
โอเคดูเหมือนว่าเพื่อนเราให้เราไปเอาตัวอย่าง DNA นะฮะในห้องแลบ ทางขวา ไปได้ ทางตรงไปไปไม่ได้นะฮะทางตรงไป ซ้ายไปได้ขวาไม่มีอะไร ลงลิฟต์ไปฮะ ฮะ ทางขวามีของเก็บ audio log ไม่ฟัง ขวาไปไม่ได้ซ้ายไปได้นะครับ โอเค เปิดประตูมา ตรงนั้นมีเครดิตนะฮะแล้วก็ ตู้เก็บ power node เก็บเงินมาฮะตรงนี้ด้วย อุ้ยในตู้นั้นอะไรนะฮะ น่ากลัว โอเคตรงนี้ DNA sample ใช่ไหม
Processing request. Please stand by.
เก็บมาฮะ
Antigen compound completed.
What are you doing?
Please remove the capsule.
เฮ้ยผู้รอด ชีวิตว่ะ
Your fight for survival is admirable, but pointless. And yet you keep on going.
อย่าบอกว่า
It almost makes me think that we had hope as a species.
ไอคนนี้ มัน ทดลองไอตัวที่อยู่ข้างหลังเราหรือเปล่าเนี่ย
Am I the only one who sees that we have died out a long time ago?
ใช่ไหม น่าจะ ใช่ชัวร์เลยฮะเฮ้ยนั่น อะไรนั่นอะไร
Just haven't accepted it.
เอ้ย Force Energy เก็บมาเหอะ
Stop. Stop your struggle. Our future, your future,
อย่าออก มานะเว้ย
the future of our race ends here. Allow me to introduce you to humanity's child, the children that will replace us. Our greatest creation.
เดินไปแล้ว What เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขยับ What โอ้ slow ไป slow ไปก่อนแขนขาดข้างหนึ่ง ข้างสองขาดแล้วขาด แล้วไง ตายยัง ซ้ำไปอีกหนึ่งดอกไปฮะ หนึ่งชุดใหญ่ๆ เฮ้ย เฮ้ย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 มันงอกเลยมันงอกเลย จะตาย มันจะตายฮะ ขาด ไป
You can't kill it, Isaac! It's just gonna keep regenerating!
เวรแล้ว
Get out of there! Run!
สโลว์ไปก่อนนะสโลว์ไปก่อนหาทางหนีก่อนหาทางหนีหนีก่อนครับ สู้ไม่ได้ฮะสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ วิ่งไปครับ ออกจากที่นี่ฮะ โอเค
One there. <coughs> Repeat. Come in, Isaac. Kendra, is anyone there?
อุ้ยตัวอะไร
Hammond,
ไม่หยิก ยื้อหยิกยื้ออีกแล้วมาแล้ว
where the hell have you been?
Reach hydroponics. It's bad down here. Really bad.
มันมาแล้วมันมา แล้วมันมาแล้ว
Can hardly breathe. The organic matter's growing everywhere.
วิ่งไปวิ่ง ไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่ง ไป
The eyes are stinging.
วิ่ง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 มาอีกแล้วอย่านะเว้ย
But you see?
โอเค
Now you need to find a DNA sample of the growth.
รอด
According to lab records, there's an inert sample stored in the ICU. A Dr.
โอ้โหมีเสียงโหยหวน
Mercer was apparently doing intensive research on it.
ด้วยท่านผู้ชม
I've been trying to contact Hammond, but all I'm getting is static. Isaac, you've got to hurry.
ไม่มาแล้วนะ อย่าคำรามดี กลัว แม่งเอ้ย โอเคกระสุนพร้อม ใบมีคัตเตอร์พร้อม ไม่ใช่ใบมีคัตเตอร์ดิปืนพ่นไฟเอาเป็นว่า save ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค save ไปครับ เรียบร้อย อย่า อย่านะอย่าไปดูของก่อน Force Energy โอเค มีกระสุนด้วยนะฮะ ของขายมีไหมไม่มี ยังไม่อยากขายตอนนี้ วอตกันก็น่าสนใจนะฮะแต่ไว้ก่อนนะฮะไว้ที่หลัง ข้างบนไม่มีอะไรนะ อย่าล่วงมานะ กลัว อย่าคำรามดิ เว้ยเลย แน่แน่ อย่านะ โอเคเดี๋ยวผมขอพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับไว้ต่อกันใน part หน้าฮะว่าเราจะผ่านไป ได้ไหมในด่านนี้นะฮะโอเคครับผม